เออ
ควานช้างกำลังไฟนะครับ
ต้นไหน ตีด
ก็พาไปจุ่มน้ำมันพึบเลย
ขอใบให้แล้วจุดจุดอีกแล้ว
<laughs>
ขอใบให้สักทีแล้ว
อยู่อยู่ น่าจะติดอยู่
ติดติดอยู่มั้งเขามีฝีมืออยู่
โอ้เอาได้เอาได้ติดเอาได้
เอาได้อยู่เมีย
เออ
จุดเอาได้
อะไรอยู่เนี่ย เอฟ ซี จุนยังไม่มีเมียนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ อายุเจ้าปีเลยตัว
ยี่สิบห้าก็ยี่สิบหก
ยี่สิบห้าเข้ายี่สิบหกนะครับซ้ำหัวได้สัน
ฉันเกี่ยวหรอฉันไม่รู้มันติด
เจียวยี่สิบหก
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบหก
เออเจียวยี่สิบห้านะ เดียวดิ
ยี่สิบสามครับ
โอ้โหเด็กกว่าเพื่อนครับโอ้โห
ผมได้ที่สาม
แม่นว่ามันตัววะ ว่าสามสิบแล้วเนี่ย
โอ้เจ้าก็สร้างมาเนาะอันนี้
เออ <laughs> พี่ใหญ่หมึกประมาณสี่สิบต้นต้น
ไง
เดี๋ยวจะติดญาติแล้ว ดูบัวบานกัน แบบรอดตัววันนี้ ดู เจเจก่อนเจเจอารมณ์ดียัง เจเจครับ เจเจอารมณ์ดียัง อยากมาใกล้นะลมเชียร์อารมณ์เชียร์อารมณ์เชียร์ เฮ้ยอะไรเจ เฮ้ย มีอะไร มาทำไม รักก็ไม่ต้องมา มาบทเพลงแล้ววันนี้ อืม ดูสายตาเจเจ อืมเจเป็นไร หิวน้ำเหรอ อืม เอ๊ะผมว่าวันนี้ทุกคนมองเจ้เปลี่ยนไปนะ แต่ก่อนเห็นแต่เขาว่าเขาว่าใช่ไหม เขาว่าเขาว่าเห็นกับตา อะไรก็รัก อืม เย้ ทรงทรงช้างศึกเนี่ยครับ คอสั้นคอใหญ่ ท้ายต่ำนี่ ใช่ครับเจ้ดุเฉพาะช้างผมไม่เคยเห็นเจ้ทำคนนะ เคยเห็นแต่เจ้ ทำใส่คนนะ คือเขาไม่ชอบช้างตัวไหนตัวหนึ่งเขาก็จะทำใส่ทั้งคนด้วย เห็นแต่ก็ทำใส่แรงมากนะ ท็อปแต่ก่อนเกินไปสองไม้ทำชนเกยทีหนึ่งนี่เหมือนเกยเกยจะพังทำทำทำเลย ผม ผมก็ได้แต่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม เจ้มีความเป็นจ่าฝูง ก็มีอยู่ในตัวครับ ช้างทำเพื่อนก็เป็นช้างทำเพื่อนนะ ครับช้างทำมนุษย์ก็เป็นช้างทำมนุษย์ครับ ช้างทำทั้งเพื่อนทำมนุษย์ก็ มันเป็นมันเป็นนิสัยนะครับจริงๆ ช้างไม่ทำเพื่อนก็คือไม่ทำเพื่อนนะ เช่นเจลำพูนไม่ทำเพื่อนแต่บัวบานก็เป็นเด็กอยู่ไม่รู้นะ แม่แป้งที่ ที่ตะเลินบอกว่าทำเพื่อนก็ อารมณ์ประมาณเดียวกันนี่แหละ เจ๊บอกสำนึกผิดหรือยัง พักยกบอกเจ๊บอกฉันพักยกเฉยๆ เสือจะเพอนะเสือจะเพอนะ อืม อืม เฮ้ย เวลาผมมองเจนะ แต่ก่อนผมมองเจยังไงรู้ไหม ผมบอกผมผมอยากได้ช้างงามมากนะก็คือได้บัวบานมานี่แหละ ออกมามันคงจะแบบ ตอนนั้นนะ ตอนที่ออกมาเป็นชื่นใจนะ บอกเอ๊ะทำไมชื่นไม่เป็นตัวผู้วะ ทั้งโหดทั้งเหี้ยมอะไรเงี้ยคือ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 ความคิดอะนะ เห็นเห็นเจก็เท่ไงเจเจเจเท่มากเลยนะครับ เจเท่ครับเท่มากเลยนะในความคิดผมอะ หน้าตาก็ดุดันอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ แต่แกเขาน่ารักนะครับ เลี้ยงมันตั้งแต่เด็กก็คือเขาน่ารักแต่ว่าทรงก็สวย อยู่ชายแดนนะป้องกันประเทศใช่ เห็นอย่างนี้กลัวนะ เคยกลัวช้างเชือกหนึ่งที่ตัวใหญ่นะ ตอนแรกก็กลัวเขาอะสักพักร้อยหลังแหม่เราเนี่ย เขาบอกว่าฉันเชิงมวยเจ้ดี เจ๊ท้องไหม แบกแบก แบกไอ้สปอตไลท์มา สงสัยคุณตาบอกได้งุนงิด คุณตาก็พูดนะครับว่าอู้ขนาดคุณตายังเอาไม่อยู่เลยถ้าจะถ้าเจ๊จะทำใครนะ อื ม เจ๊บอก ฉันเติมน้ำมันเต็มถังทุกวัน เห็นไหม คุณอาลีอาลีนมทิพย์ที่สิบ อ่ายินดีต้อนรับนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็ เอ้ยทำไมไม่ห้ามเพื่อน เอาไว้ ห้ามไม่เคยฟัง ไปเที่ยวกับอีเจ้นะ มีเรื่องทุกงานบอกเลย แต่ก็ดีมีคนคุม ไม่เคยมีใครมาหาเรื่องลำพูนอะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย เจ๊ไผ่จัดการหมดแล้ว เหมือนฉันเดินกับนักเลงอะ บอกตรง ไปกับเจ๊เลยเหมือนมีคนคุม อืม เจเลือดร้อน แต่ก็กลัวเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยที่ผมกลัวกลัวอะไรรู้ไหม นี่ ตอนที่ น้องเดียเขาล้ม ล้มตรง ตรงกลางพอดีเลย อันนี้เป็น เป็น เป็นขยะเนาะ เนี่ยเขาล้มมาตรงกลางนี่พอดีเนี่ย เนี่ย ดีไม่โดนรถใส โดนรถใส กวนหัวน้องเขาแตก ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว มาดูหญิงชื่น กำลังต้มยาหญิงชื่นอยู่ ไล่ยุงเลย ยังเดินได้แบบ ปกติอยู่นะ อย่าซ่านะลูก เฮ้ย ไฟ จะดึงทำไม อืม หนูรักแม่แต่แม่ไม่รักหนู หืม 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 ยังกินหญ้ายังอะไรได้นะ ไม่ได้ถือว่าซึมหรือว่าอะไร ไม่เป็นไรหรอก อืม ท่านวันนี้ครับไม่กระซิบเลยครับ ทำจริงๆเลยล่ะ ปกติหยอกแค่ตบแค่ดัน เออ อันนั้นมันไม่เป็นไรนะ แต่ไม่เป็นไร เจ้าของช้างก็มาบอกให้ทำสัญญาละ เอาไงดีแม่แม่ เจ้าของช้างเขามาร่างสัญญาละ แต่ก่อนก็ผูกข้างๆกันนะ เจก็ผูกตรงกลาง ชื่นก็ผูกตรงโรงที่รื้อไป แต่ว่าก็อยู่ใกล้กันแต่ว่าไม่ได้หลุดไง แต่นี้ โอ้โห ดูฟ้า ฟ้า แต่นี้ ได้โอกาสได้เวลา อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยว ยังดูแล้วก็ ยังเดินปกติ วันนี้นะ พรุ่งนี้ก็คอยดูไปเรื่อย เจออนเดอะร็อก ถ้าสมมติตัดชุดให้เจต้องเป็นแบบชุดแบบ ลายไฟอะไรอย่างงี้นะ ถึงจะเข้า <laughs> ถึงจะเข้าแบบ ว้าว เจาะหูเจาะงวงเจาะงา on the rock ไม่ทราบปกติครับ อืม อืม มี เอฟ ซี ทักมา อยากดูคลิปเต็มเลยนะครับ แบบ อยากดูคลิปมากเลยนะ บัวบักลอดตัวไป บัวลอดตัวไป บัวบัว อะไร โอ้โห ดูครับอาหารของผมเนี่ย ของใคร ไหนดูวันเอาให้น้องกินเหรอ แม่ผมจะได้กินเมนูนี้ใช่ไหม มันคืออะไร ปลาหมึกไส้ทะลัก โอ้โห สุดยอดฮะ อะไรลูก หนูตกใจหมดเลย บัวบอก หนูตกใจหมดเลย อืม บัวโดนหางนะครับ ชื่นล้มมาเสร็จปุ๊บโดนบัวนิดนึง แต่ว่าบัววิ่ง วิ่ง เจียวควบบัวหนีเลย ครับ ระวังนะลูกอย่าไปซ่ากับเจ้นะ อืม อย่านะลูก อย่าไปซ่ากับเจ้ลูก เราไปดู ควานน่าจะ อันนี้ยาเสร็จแล้ว ต้มเดี๋ยว เอาไปราดตัว เช้าเย็นพอครับ ได้กับแก้มกิน บ้าโธ่ ได้ปลาหมึกกินอย่างดีเลย อืม นี่ต้มยาอยู่นะครับ อืม มันก็มีอะไรผสมมีไม้แดงมี อะไรอีกเยอะอยู่
ปิดไฟตรงนี้ไฟ
นี่ก็เป็นยาที่คุณยายพลอยแก้วส่งมาให้ อืม อ๋อคลิปปิดไว้นะครับ ปิดไว้ดูคนเดียว ไปเลื่อนดูว่าเรา เป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะ เวลาคุณตาคุณยายมาหรือ อะไร เคยทำ อืม กินไปลูก อืม
ไฟมันมาไฟมันมา ไปแล้ว คุณกลับไป ไปบ้านน้องบัว เราไปหาเป็นไง ว่าคือที่เสียรู้มันเป็นเลย ใกล้ๆมือสั่น
อ้วนกินยาต้มไหมลูก
เราจับขึ้นมา
อ้วนบอกอืม เอาเถอะ เก็บไว้อ้วนบอก
ยี่
แม่
ไป
เชื่อว่าโดนใครไม่โดนโดนแม่ตัวเอง มันก็เลยดูงงๆช้างทำกันก็มีแต่แบบ ช้างที่อื่นทำที่อื่นอันนี้แม่ตัวเองทำอยู่ก็เลยงงๆนะ สองสองสองลงก็ได้เดี๋ยวมันโดนโดนตาผม อืม อันนี้ก็ไปเดินแทงดากเขาทุกวันอยู่เวลาเดินผ่านเนี่ย อืม อืม อ่าโอเคครับเดี๋ยว ถึงตอนต้มยาเดี๋ยวจะออกมาถ่ายให้ดูนะว่าเราจะใส่ยังไงอะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยผมสวัสดีครับ